จะได้มันก็มาอีกแล้ว บ่โดนนี่ หญ้าที่ใช่เบิดหลายแท้บ่ อันนี้บ่ 2 ปีแล้วบ่ได้เมือ
สบายดี สบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้องจ๋า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหลอยพี่น้อง มื้อนี้แดดเปรี้ยงป้างเนาะ มื้อนี้มาพ้อกันอยู่ไฮ่นาพี่น้อง มาเกี่ยวข้าว
สบายดีพี่น้อง เกี่ยวข้าวเด้อ
เกี่ยวข้าววันแรกพี่น้อง อันนี้นาไข่ อันไฮ่ในข้างอันคอกหมูแคมเฮือนเนาะ เด้ผู้อยู่เฮือน อันนี้คอกหมู โฮงสี งามแฮงข้าวไฮ่นี่นะเนาะ มันน้ำขี้ฝุ่นไหลลง ทั้งตัด ทั้งเกี่ยวพี่น้อง ทั้งจ้างคนตัด ทั้งจ้างคนเกี่ยว คนเกี่ยวได้คนหนึ่ง เพราะย้านฝนมาได้ ย้านเอาบ่ทัน มันนาไฮ่ใหญ่นะ มันมีน้ำเนาะ
เด้อพี่น้อง เกี่ยวข้าวเด้อ
สุกพอดีเกี่ยวพี่น้อง ซ้ำนี่นะ ข้าวอีเตี้ย ของข้าวอันสวรรค์นะก็พอเกี่ยวแล้วล่ะ ข้าวบ่แปบ ลุยลุยพี่น้อง เกี่ยวข้าวจ้า
เจ้าพากันย้านฝนบ่
อะ ป่งให้มันเป็นพรโลดหน่อย มันยากบัดมัดนั่น ป่งแบบหักต่อเฟืองแห้งแห้งไว ไฮ่ใหญ่น่ะมันมีน้ำต้องได้หักต่อเฟืองป่ง
อยากหลายเนาะ
หญ้าหลาย แต่ว่ามันก็งามเด้ หญ้าก็มันขึ้นบ่ทันข้าวซ้ำดอก ข้าวงาม จักป่งผ่อนข้าวได้หัวซักไปซักมาอยู่ บัดมัดมันเสียเวลา มันมัดยาก เกี่ยวไฮ่นี้แล้วจึงสิลงไปเกี่ยวนาไฮ่ใหญ่ เห็นบ่ ป่งกลับไปกลับมาอยู่ในพรเขาเพิ่นน่ะ หญ้าผักปอดหลายหลายเนาะ หอมมาแม่หอม ขี่รถจักรมา นางข้าวหอมก็มานำ บ่ให้มาก็มา แล่นจนหูเสียกตาตั้ง ปู่เกี่ยว เมื่อวานนี่ลมแฮงๆ เนาะ แถวนี้มันแห้งไคอยู่ดอก มันปลูกสบาย เอ้า เกี่ยวม่วนบ่เฮ้ย ซ่ำนี้มันเกี่ยวม่วนในข้าวนะ เขาเอิ้นข้าวอันมันสุกน้ำนะ มันเป็นอันนี้นะ ใบมันยังเขียว คือมันน้ำมันหลายแล้วใบมันก็ยังเขียว แต่หมากมันสุกเนาะ
หมากมันสุกเนาะ
พอดีเกี่ยวม่วน
เนาะ มันแบบมันแข็งนะ ไฮ่นี่มันงามโพดเนาะ
ดำน่ะ คาศอก คาศอกนี่ คาแขนโลดแหละ
ดำเป็นคืบเลย ยังแต่ถี่อยู่
ดำคาศอกคาแขนเลยเด้อนี่
ถ้าบ่ดำห่างบ่ได้เข้า
แม่น มันงามเด้ หักจังสิมันคือแห้งไว เหี่ยแล้ว ตะกี้ก็ว่าสิบ่ได้มาเกี่ยวเด้พี่น้อง คิดไปคิดมา โอ้ คันบ่เกี่ยว คันฝนมานี่ ข้าวมันก็สิเริ่มก่อยแล้ว คือข้าวแบบหมากมันสุกแฮงอะนะ ข้าวมันก็สิกรอบเด้ มีหมากมันก็เริ่มแห้งแล้วนี่เนาะ แห้งไวเลยนี่ แกะเกี่ยวก็ได้ ข้าวมันสุกแฮง เห็นบ่ ข้าวน่ะสุกแฮง วันละ200เนาะพี่น้อง จ้างเกี่ยวข้าววันละ200แต่ว่าไฮ่นี่มันก็บ่มีน้ำนะมันแห้งหมดแล้วเนาะ
โอ้ย ยุงนะ
ลมพัดเย็นดีเด้ ลมพัดวีวี เมื่อวานนี้แฮงกะลมแฮง
วานนี้ มื้อนี้นะลมวีวีอยู่ เบิ่งพู้น ลม
ลมแต่ว่าเสื้อข้อยนี่ลมบ่เข้าเลย สองชั้นพี่น้อง
บ่เข้าอีหลีแหละ
คิดมายังอยากหัวอยู่มื้อ
เป็นหยัง มันคือลมนะบ่
หญ้าก็งามเด้ไฮ่นี่นะ บางคนเขาเจ้าก็ใช้รถเกี่ยวในบ้านสะลอยนะ แต่ว่ามันสิเสียเวลาอย่างหนึ่งคือเฮาได้ตากเมื่อย เมื่อยตาก เมื่อยตักอีก ตากแล้วยังมาตักใส่กระสอบอีกแต่ละมื้อนะ คันฝนมาก็เอาบ่ทัน สิตากคาฝนอีกแหละ อีกอย่างแล้วก็บ่ได้เฟืองพร้อม เขาเกี่ยวแล้วเฟืองมันก็ออกเนาะ เขาเจ้าก็เป็นสอบ ยังสิมาขวดเอาเฟืองนำหลังอยู่ เพื่อสิได้สอบหนึ่งของมันนั่น ไปทางไผทางมันเนาะ จ้างเกี่ยวกับจ้างอันเอารถเกี่ยวนะ พอปานกันพี่น้อง รถเกี่ยวสิเบิดหลายกว่า สอบหนึ่ง 60 บาทเนาะ นาสะลอยพุ่นอัน แต่ละปีก็ 270 80 สอบมันก็ตกอยู่หมื่นกว่าเนาะ เกือบ 20,000 เลยเนาะเฮ้ยเนาะ
แม่น
แถมยังได้มาตากข้าวอีกยาก ข้าวก็เหี่ยอีกเด้ ข้าวเกี่ยวนะ
เหี่ยหลายพี่น้องเอ้ย
หญ้าหลาย
มาเด้ อผู้ใดอยากเกี่ยวข้าว
สิได้กินข้าวใหม่แล้วพี่น้องข้าวใหม่นี่หอมเด้ ข้าวใหม่เนี่ยถือกว่าข้าวเก่าเด้อ เพราะว่า ผู้ใดก็ เกี่ยวข้าวใหม่จังซี่นะ ข้าวมันหลาย ราคาข้าวมันก็สิลดลง ข้าวเก่านี่ยังแพงอยู่เลยเดี๋ยวนี้ พี่น้องเบิ่งในข้าวกับอัน ข้าวกับหญ้านี่เท่ากัน
มีอะไรให้นี่
ลืมข้าวให้
มาเด้อพี่น้องเด้อเกี่ยวข้าว มื้อที่สองของเราเกี่ยวเด้อนี่เนาะ ครั้งที่สอง
แม่นขั้นที่สอง
เทื่อแรกเกี่ยวอยู่ลุ่ม
ให้เดียวนั่นนะ
โอ้เกี่ยวไวเติบแล้วเจ้าก็ เอาสิเป็นลมมื้อใดเนาะ <laughs> พี่น้อง สลอยเพิ่นยังบ่สิ้นบ่มื้อนั้น ต้องไงต้องน้อยนี่จังไงหลงไงหลง
โอ้ยพี่น้องเอ้ยอย่าว่าหลาย เมียเป็นล้นผัวก็ยังบ่มีปัญญาเอาลูก ก็ยังบ่ได้
เจ้ามีบ่เขาเจ็บเนาะ แล้วมันหอมเขา หาออกบ่
เกี่ยวยากเนาะ มันยากหลาย
ให้ตัวแหละพี่น้อง เมฆก็เริ่มหายไปเบิดแล้วล่ะ ที่ยังเกาะกันอยู่
มื้อเช้านี่มาแบบ เมฆเต็มอยู่ คิดว่าเอ้า
เมฆมันเกาะกันมาเต็มเสียวกระดอบัดนี้เมฆหายไปเบิดไคอยู่ เมฆมาเกาะกันโอ้ยครับ ฝนตกค่ำนี่ซอยพี่น้อง สิมาพลิกเขา
มื้อเช้านี่เมฆเต็มอยู่เอ้าวะ ฝนสิมาบ่
บ่ได้พายุพอหมดบ่มาที่ 10มันมีแต่มันบ่ฮอดนะ อันมันหากะหมดวันที่ 9นี่เนาะ พายุอันไต้ฝุ่นได้ ปีกายนี่พายุโปลูเป็นหยังอะไรแฮงๆอะเนาะ น้ำท่วม ไต้ฝุ่น หมดแล้ววันที่ 20 มาใหม่
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่
มื้อนี้จักวันที่เท่าไหร่ 11 บ่
นี่เขาว่าวันที่ 15 นี่นะ
15 ก็มาแล้วบ่
มาแต่มันสิฮอดใช่ดอก
ประมาณวันที่ 14 15 นี่ล่
คาดคะเนก็บ่ได้งาน
เกี่ยวข้าว
มันคาดเดาบ่ได้ เดายากพี่น้อง ว่านำฝนฟ้าอากาศปีนี้นะ เดายาก ฝนมันมาดีบาดท้ายเด้
คนตัดยังบ่เห็นอยู่
ตัดบ่ได้ดอกเขา
ให้เขาเกี่ยวแล้วบ่ให้เขาตัด มันมัดยาก หลาบแล้วปีแล้ว
ไปดอก
มัดยากแค่มันน้อยเดียวก็เต็มรถไถแล้ว คนอยู่เบิดมื้อ
แม่น
มีแต่โคนใหญ่
ตัดบ่ได้นี่ มัน
จ้างตัดไปแล้วพี่น้อง ขนาดว่าอัน
ตัดได้บ่
ถ้าพ่อน้องเมยนะมาเกี่ยว มัดอัน มามัดซ่อยเนาะเฮ้ย
แม่น
เกือบบ่อยากแล้ว
แล้วนี่เฮาขนน่ะแบบ มันตัดแล้วมันแบบมันได้หญ้านำหั้นนี่พี่น้อง เฮามัด เฮาก็ได้มัดหญ้าเขานะ แล้วมันแบบ มันได้หลายกว่าเก่าหั้นนะ มันก็สิได้ขนหลายกว่าเก่า แม่น ได้เฟืองหลาย บัดนี้เฮาผู้ขน เฮาก็ได้ขนหลายเที่ยวเด้ มันบ่ได้ขนแต่ข้าว ทั้งหญ้าทั้งหยังเฮามัดรวมกัน
อยู่บ้านสุกแล้วพร ข้าวอยู่บ้านสุกแล้วบ่
ยัง พักออกไปแล้ว
พอว่าหากะออกข้าว ไคอยู่ดอก
มันกะดับว่าหั่นเนาะ
เขาเจ้าบ่มีน้ำหั่นเด้ ช่วงดำนะ
งามอยู่จ้ะ
ก็โอเคอยู่
โอเคอยู่เพิ่นว่า พรว่าโอเคอยู่ แป๊บเดียวก็แล้วแหละพี่น้อง ไฮ่ใหญ่
เอาเคยใหม่
เอา
เคยใหม่กับไผ่ใหม่เกี่ยวบ่พี่น้อง
มาขึ้นก่อนได้อซะนะ พอนั้น
เฮ็ดแนวนั้นได้บ่พร
เฮ็ดแนวนั้นได้บ่ เมื่อยได้บ่ เอาเกี่ยวเกี่ยว ข่อยสิยืนเบิ่งดอก ยืนให้กำลังใจเนาะ โอ้ พ่อใหญ่ใส่หมวกสีหยังนะ หมวกใหม่เพิ่นพุ้น
วัยรุ่นเพิ่นนี่บ่ค่ะ
หมวกใหม่เพิ่นเด้น่ะ ถุงมือใหม่บ่ล่ะ ถุงมือเก็บข้าวบ่พ่อ
เอามาซื้อของ
โอ้ คนตัดมาแล้ว
คนตัดมาเสือยังบ่ทันแล้ว
มาเด้อพี่น้องเด้อ เกี่ยวข้าวนำกันเนาะ มาซอยแหน่บ่ <laughs> พี่น้อง คลิปนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้เนาะ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ไปแล้ว สบายดี
สบายดีพี่น้อง
ขอโตไปเกี่ยวข้าวก่อนเด้อ